เพิ่นว่าจะได้น้ำหวานเฉพาะหัวน้ำมิ้มได้ร้อยกิโลเนาะก็เลยได้ฟ้าวออกหาแล้วก็ญาติเวลาพร้อมได้ฟ้าวออกหาให้ลูกค้าเพราะว่าหาปากคนละมีสองเจ้าเลยสั่ง อ่ะสบายดีท่านผู้ชมสบายดี สบายดีพานเพิ่งฟังไทยสบายดีพานเพิ่งฟังลาว อ่าสบายดีหมดทุกคนที่ว่าเข้ามารับชมคลิปอ่าครับ ชมคลิปของพานเพิ่งลาวตอนนี้อยู่เนาะโอ้ เว้าก็บ่ผิดๆทึกๆ บ่มีเวลาเลยท่านผู้ชมมาแต่ อาณาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนแล้วก็มาฮอดเฮือนแล้วก็ ปะเครื่องปะหยังละเกียมเครื่องที่ว่ามาป่ามาเนาะมาเลาะป่าเลยมา เอามิมที่ว่าเห็นไว้มื้อนั้นแล้ว เนาะ <coughs> เห็นไว้แล้วมิมหางหนึ่ง และ <coughs> ย่างเข้ามากำลังสิเข้าไปฮอดบอนมิมอยู่หั่นว่ามาเห็นเผิ่งหางหนึ่งอยู่นี่เนาะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอันนี้เด้นี่หางน้อยๆเผิ่ง เผิ่งยังเอิ้นเผิ่งนอกงัว ภาษาลาวเอิ้นเผิ่งนอกงัวเผิ่งน้อยเนาะ เผิ่งอยู่ตามพุ่มตามดอนตัวนี้เขาเอิ้น เดี๋ยวรอท่าเบิ่งเดือนห้าเนาะอันนี้เผิ่งหักมาหักก็จับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ท่านผู้ชม เบิ่งแล้วก็ถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งนั่นแหละเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งห้างมิมบ่อน ไปสิ พาไปเอาครับท่านผู้ชม มาสองคนครับเมียคือเก่า กินข้าวตามทางเลย กินข้าวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยัง คนละเครื่องเอ้า ชีวิต ก็แซ่บไปแบบนึงนะกินอยู่ป่าเลย ไป เด้ก่อนนี่แหละท่านผู้ชมมาฮอดแล้วเนาะ ยังคือเก่า คิดว่าจะมีคนมาเอาไปแล้วสดอก แม่นแหละดำๆกลางจอนี่แหละนี่ หัวน้ำหาบากใหญ่ได้ แต่ว่า ข่อยขึ้นเบิ่งมื้อนั้นแล้วอันนี้ นี่บนข่อยตัดไม้ขึ้นมื้อนะ น้ำมันบ่มีเลยมื้อน่ะข่อยขึ้นเบิ่ง ป้าไว้แล้วได้ละทิศหนึ่ง แต่ว่ามื้อนั้นข่อยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปหาไม้ก่อนเด้อหาไม้เกินมาขึ้นก่อน ไม้ก็มื้อน่ะคือว่าแข็งกว่านี้ เออสั้น อ้าวโอเคฮอดถึงเรียบร้อยท่านผู้ชม ถือว่าข่อยป้าไว้ระยะทิศหนึ่งเนาะหัวน้ำก็โอเคล่ะแต่ว่าอันนี้ยังบ่เห็นคักเนาะเพราะว่า มื้อนี้ผัดอากาศจักแบบใดเด้ เมื่อวานนี่ร้อนๆมามื้อนี้ผัดลมๆแบบขึ้นหนาวๆอีก ปิดตาอยู่ได้ท่านผู้ชมปิดหูจำนวนหนึ่งเนาะแต่ว่าบ่ทันปิดคักว่าใดอันเด้ อัดตาอยู่อันเด้นี่ ก็ซ้ำนี้แหละเนาะดอกไม้ยังบ่ทันหลาย ภารกิจ ไอ้หยัง ลูกลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาข่อยก็รับออเดอร์ร้อยกิโล เพิ่นว่าอยากได้น้ำหวานเฉพาะหัวน้ำมิ้มได้ร้อยกิโลเนาะก็เลยได้ฟ้าวออกหาแล้วก็ญาติเวลาพร้อมได้ฟ้าวออกหาให้ลูกค้าเพราะว่ารับปากคนละมีสองเจ้าเลยสั่ง ผู้และทั้ง ไอ้น้องทั้งเวียดนามเพิ่นสั่งมาว่าอยากได้มิ้มปีนี้จัก ร้อยกิโลเพิ่นว่าได้บ่ก็รับปากเพิ่นว่าแต่บ่บ่ฮู้ว่าสิฮอดร้อยบ่กิโลบ่เนาะโอเคเดี๋ยวสิขอตัดแล้วก็สิยื่นลงหลุมท่านผู้ชม สิบ่ได้ตั้งกล้องเด้อเพราะว่ามันยากอะไรนี่ มันบ่มีบ่อนตั้งกล้องแน่แล้วก็สิให้เมียพุ่นละอยู่หลุมพุ่นละ มือกล้อง เพิ่นมานำอยู่เพิ่นให้เพิ่นถ่ายให้อยู่หลุมเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี่ได้บ่เห็นภาพตอนตัดก็ได้ โอเคท่านผู้ชม ตัดเรียบร้อยนะหัวน้ำงามโอ้ ปิดตาคักเฉย แม่นเบิ่งคือว่าบ่ได้ปิดตาเนาะ เบิ่งขอยืนก็เด้อ ยืนน้องให้ เพิ่นอยู่ลุ่มฮับก่อน ก่อนค่อยๆ เฮ็ดของไปนี่ก็หัวบ่ได้เดือนี่แหละ อึ๊บอึ๊บ จับเด้อจับเด้อ หักรถ สำเร็จไปห้างที่ ห้างที่หนึ่ง ได้หนึ่งแต้มแล้วตอนแรงมานี่ ออกมากับสองโมงแล้วท่านผู้ชมสองโมงปลายๆเนาะตอนข่อยออกมา วังแรงวังกินนี่ได้ยินเสียง ผู้บ่าอยู่วัดเพิ่นตำกองตึงตึงอยู่ตำกองแรง โอเคหัวน้ำ อ๋อโตเกสรก็ลายหัวน้ำก็งาม ผู้ห้างมันค่อยผู้ไว้คือเก่าอยู่เทิง บ่ได้เอาซ้ำเนาะเดี๋ยวถ้าเดือนห้า สิมาจอบเบิ่งอีกทีนึง เว้าดังบ่ได้ยันหนึ่งคนได้ยิน เคยได้ได้ข่อยเคยไปเห็นหลายห้างสิบ สิบปลายห้างพุ่นบ่ ถ่ายคลิปไว้เลยเพิ่นว่าหมายตาว่าสิไปเอา <laughs> สุดท้ายมาเขาไปเอาก่อนโอเคไปหาเอาแต้มที่สองต่อ โอ้ย มาฮอดห้างที่สองว่าสิเอา ท่านผู้ชมไป เอามาลักเอาซ้ำ เด้ อันนี้คอนเก่า คอนที่ว่ามันบ่มันอยู่แหล้วเนาะ พอลักเอาจ้อยแล้วว่า อยากได้หลาย มันจะกินทอก้อยเพราะน่ะอยากได้น้อยได้กินซัมโปมืออันนี้แหละ โอ้ทำไมค่อยเอากรีมือนะ เขาไปทั้งห้างเลย ได้น้ำ มันก็ได้น้ำหัวเดียวมันนี่ก็ได้ห้างเดียว ว่าสิได้แต้มที่สอง โอ้ยก็แม่นเอาก็ดีมือนะ โอ้ยลุบแล้วท่านผู้ชมไปว่าจะมาเอา กินแห้วเลยวันนี้ เขามาลักเอาก่อนซ้ำสงสัยเขาเห็นค่อยขึ้นมาจอบเบิ่งมือนะบ่
เขาจะขึ้นมาอีก
ค่อยมามือน่ะเด้อเขาว่าสิเอามันหักหัวน้ำมันบ่เต็มแล้วบ่ได้เอา
เออเขาเขาเห็นแล้วเขาเห็นเขาขึ้นมาแล้วเขา
สงสัยเขาเห็นมื้อนั้นอหลีท่านผู้ชม ไปไปหาเบิ่งครั้งที่สองที่สามพุ่นละที่สาม คันมันสิได้สิเห็นก็ได้ อ้าย เสียดายเด้อ้าว มาพ้อกันครั้งที่สามท่านผู้ชมอยู่กอไผ่อย่างไรพูนหังบ่ใหญ่ดอก สิประมาณซ้ำฝ่ามือนี่แหละเนาะ แต่ว่าหัวน้ำนี่ป๊อดคือว่าใหญ่พิลึกอหลีได้ เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็เด้อ ถือว่าหังมันที่หังที่สองกันถือว่าบ่ทันเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาลักเอาก่อนอันนี้มาพ้อหังที่สามแล้วเนาะ เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็เด้อ นี่ เบิ่งแม่ท่านผู้ชมหัวน้ำสวดขึ้นเทิงผู้ หัวน้ำสวดบักใหญ่หนึ่งได้แต่ว่า ขอยสิลอง เป่าควันใส่เบิ่งก่อนเนาะเป่าควันใส่เบิ่งถ้าว่าหัวน้ำมันงามก็สิเอาเนาะ โอเค ถ้ารุ่นน้ำกัน อ่าสรุป ก่อนหัวน้ำบักใหญ่แต่ว่าหัวน้ำใส่ยังบ่หลายท่านผู้ชมใส่น้อยเดียวเนาะ เอาไปก็ บ่ได้หยังดอก เดี๋ยวสิขอป้าไว้อีกประมาณจัก ทิศปลายเนาะหรือว่าสองทิศเต็มๆเพราะดอกไม้มันบ่มีช่วงนี้เนาะออกก็บ่หลาย ดอกน้ำคลองก็หักก็หักก็ออกบ่ทันได้บานซ้ำ เดี๋ยวเราถ่ายประมาณ สองทิศ มาเบิ่งอีกเนาะถ้าว่าคนสิบ่เอาไปก่อนได้ โอเค ได้เขาก็ได้แต้มเดียวมันในแต้มที่สาม แต้มที่สองเขาเอาไปก่อนเนาะ แต้มที่สามก็ถือว่าหัวน้ำมันยังใส่บ่เต็มครับ เดี๋ยวสิกลับเมื่อเอาหั่งใกล้ๆกับเพื่อนเพราะว่าเห็นไว้แล้วเนาะ โอเคถ้าเมื่อรุ่นกันว่ามันสิมีน้ำบ่หั่งที่ใกล้กับเพื่อนน่ะเนาะ สุดท้ายเกี่ยวโมมาเฮือน มาเอาอยู่ต้นม่วงนี่แหละนี่แหละ แม่นแล้วนี่อยู่กลางจอนี่ท่านผู้ชม จะขึ้นสูงเติบได้ ประมาณแปดเมตรผมจัก จะขึ้นกำแพงนี้แล้วก็ ขึ้นไปต้นไม้นั้น ใต้ใต้ขึ้นไปพุ่นแล้ว โอ้ เอ้ยมีมันก็หัวน้ำบักใหญ่หนึ่งนะจักสิมีน้ำหวานหรือว่าแล้วขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงก่อนถ้าว่าย้ายไปได้ก็สิย้ายเมื่อไว้อยู่เฮือนเนาะ อ่า ขึ้นฮอดเทิงเรียบร้อยท่านผู้ชมสรุป ว่างเป้า ลุกลีมือนี้ออกไป นิ่มบนเห็นไว้เอาลักเอาก่อนมาเห็นทั้งนี้ ว่าสิได้หัวน้ำบักใหญ่เนาะสุดท้ายมาห้างห้างกระดับเจอเลย เกี่ยวที่นี่แหละเบิ่ง แย่เบิด อยู่แต่หึงนะคอนมันจนหัก บ่มีหยังเลยได้ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ออกหาได้ห้างเดียวก็หรอหมด คือว่าเอาไปก็บ่ได้หยังเนาะ ว่าสิปะไว้ซะเพราะว่าดอกหมากลำไยกำลังเป็นอยู่ข้างบักใหญ่หนึ่ง ดอกลำไยกำลังบานอยู่ท่านผู้ชมบางเทื่อมันสิมีน้ำเนาะ โอ้ย เดี๋ยวสิลงอัปเดตคลิปอยู่ลุ่มเนาะแล้วก็ปิดคลิปเลยใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเด้ท่านผู้ชมเอ้ยถ้ามือปิดคลิปอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะ อ่ามาสรุปอยู่เฮือนท่านผู้ชม อ่าได้ห้างเดียวเขาหรอ เห็นไว้นะสองห้างสามห้างเนาะห้างที่สองนะแต่ว่าเขาลักไปก่อน บ่ได้อย่างเลยได้กินแต่แห้วนะ แต่ว่าได้ ได้ห้างเดียวเนาะอันนี้ก็มันอยู่หกเขาก็เลยบ่เห็น บัดนี้มาห้างวังที่สามกินนี้ว่าสิ คิดว่าสิได้หัวน้ำบักใหญ่เนาะสุดท้ายมันห่างอยู่แต่หึงโพด บ่เห็นตอนมันอยู่เนาะ บ่มันห่างเพิ่นมาเห็นซะ ก็มันอยู่ใกล้เฮือนแน่เนาะบ่คิดว่ามันสิมาอยู่แถวนี้ โอ้ย ก็ยังดีกว่าบ่ได้หยังออกไปก็สองโมงแล้วเนาะออกไป เห็น ห้างที่สองก็ถือว่า ห้างที่สามก็ถือว่าหัวน้ำยังบ่เต็มก็เลยปะไว้ซะกินโอเค ก่อนจะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปแต่จนจนจบเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะ ศิลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับ มิ้มหัวเดียวแล้วมื้อนี้ พบกันใหม่กับพรานผึ้งลาวในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี